รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัดตาก ลงพื้นที่ตรวจติดตามเฝ้าระวังโรคอุบัติใหม่ โรคลัมปีสกินในโคกระบือ ในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ
ที่หมู่เจ็ดตำบลหนองบัวเหนืออำเภอเมืองตากจังหวัดตากนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัดตากลงพื้นที่ตรวจติดตามเฝ้าระวังโรคอุบัติใหม่โรคลัมปีสกินในโคกระบือในพื้นที่จังหวัดตากเพื่อเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดโรคลัมปีสกินในโคกระบือปัจจุบันพบการระบาดของโรคลัมปีสกินในประเทศไทย พบการระบาดของโรคแล้ว สิบแปด จังหวัดซึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้โรคแพร่ระบาดไปส่วนใหญ่มาจากการเคลื่อนย้ายสัตว์ประกอบกับมีแมลงดูดเลือดได้แก่ยุงแมลงวันเหลือบและเห็บที่เป็นพาหะนำโรคที่สำคัญโดยโรคลัมปีสกินเป็นโรคเฉพาะในโคกระบือไม่สามารถติดต่อจากสัตว์สู่คนได้ทั้งนี้เพื่อให้การควบคุมโรคลัมปีสกินในพื้นที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นจังหวัดตากจึงได้ดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคลัมปีสกินของกรมปศุสัตว์อย่างเข้มงวดเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดโดยดำเนินการประชาสัมพันธ์เกษตรกรให้รับรู้ลักษณะของโรคและสถานการณ์การระบาดของโรครวมถึงขอความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องป้องกันและควบคุมแมลงพาหะนำโรคโดยใช้สารเคมีกำจัดแมลงทั้งในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคพร้อมทั้งให้คำแนะนำในการดูแลสัตว์อย่างใกล้ชิดจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้เดินทางไปที่ศูนย์เรียนรู้การเกษตรผสมผสานหมู่ที่หนึ่งบ้านหนองชลาบตำบลตากตกอำเภอบ้านตากเพื่อตรวจติดตามเฝ้าระวังโรคลัมปีสกินในโคกระบือโดยได้ทำความเข้าใจมาตรการควบคุมโรคลัมปีสกินเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดกรณีหากตรวจพบฟาร์มที่สงสัยให้แจ้งเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ทราบทันทีได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตากหรือสำนักงานปศุสัตว์อำเภอในท้องที่เพื่อเข้าดำเนินการให้ความช่วยเหลือตลอดจนควบคุมโรคและแมลงพาหะโดยเร็วทั้งนี้หากกรณีเกษตรกรนำสัตว์เข้ามาเลี้ยงใหม่ควรมีการกักแยกสัตว์ออกจากฝูงเพื่อสังเกตอาการ ยี่สิบแปด วันพร้อมทั้งกางมุ้งกันแมลงและให้ยาฆ่าแมลงเพื่อควบคุมแมลงพาหะรวมถึงหมั่นกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์แมลงทำความสะอาดบริเวณที่เลี้ยงสัตว์และสิ่งแวดล้อมโดยรอบต่อไป